ถ้าคนชอบบรรยากาศธรรมชาติ มีเขามีป่าแคมปิ้งหรือว่ากางเต็นท์อะไรพวกนี้ก็เลยใช้ความคิดที่พี่หลังอ่ะพี่หลังเป็นคนคิดนะทำเป็นอะคูสติกแคมป์เหมือนพวกเราสร้างคำว่าอะคูสติกแคมป์ขึ้นมา น่าจะเป็นวงเปิดที่แบบว่าเป็นการสร้างอะคูสติกแคมป์ขึ้นมา พอพวกเราทำกันมานานๆไปเรื่อยๆเนี้ยทีนี้มันก็รู้สึกว่ามันน่าจะพอได้แล้ว เหมือนเหมือนพวกเราสร้างคำว่าอะคูสติกแคมป์ขึ้นมาก่อน เหมือนเป็นเป็นวงเปิดด้วยมั้งเป็นวงเปิดที่การไม่รู้นะ น่าจะเป็นวงเปิดที่แบบว่าเป็นการสร้างอะคูสติกแคมป์ขึ้นมา ในช่วงโควิดแรกๆมานี่แตกตื่นมาก ตอนนั้นทุกวงไม่ใช่ทุกวงอ่ะผมว่าคนทำงานอ่ะทำงานกันไม่ได้อยู่แล้วเงี้ยทีเนี้ยในช่วงที่มันคลี่คลายได้เล็กๆน้อยๆเนี่ยก็เลยอยากจะทำงานกัน ก็เลยใช้ความคิดที่พี่หลังอ่ะพี่หลังเป็นคนคิดนะน่าจะทำแบบทำเป็นอะคูสติกแคมป์ในช่วงเวลาที่ มีจำกัดคนได้เท่าไหร่กี่อันกี่ร้อยหนึ่งร้อยสองร้อยคนอะไรเงี้ยเขาก็เลยคว้าโอกาสนี้ทำก่อนชิงทำก่อนอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นวงเปิดแรกๆที่แล้วคนก็ ค่อยๆเข้ามาทำอะคูสติกแคมป์เรื่อยๆเรื่อยๆพอพวกเราทำกันมานานๆไปเรื่อยๆเนี้ยทีนี้มันก็รู้สึกว่า ไม่อยากให้ อืมเรียกว่าอะไรอ่ะมันน่าจะพอได้ละพอได้แล้วในรูปแบบที่ อยากให้มันเป็นเก็บความรู้สึกแล้วก็ไปเที่ยวเหมือนที่ผมบอกตั้งแต่แรกเก็บความรู้สึกตั้งแต่หน้า หน้าร้อนหน้าฝนแล้วก็ไปหน้าหนาวเนี่ยไอ้สองหน้าเนี่ยเก็บตังค์เก็บตังค์เยอะเพื่อไปเที่ยวหน้าหนาวดีกว่าเพื่อ
ปลดปล่อยเหรอ
ใช่อะไรอย่างงี้มากกว่าแต่ถ้าเกิดไปเที่ยวหน้าฝนเนี่ยมันทำงานไม่ได้อยู่แล้วหน้าร้อนก็มันร้อนนะ ไปหน้าหนาวเลย จริงๆมันไม่สุดท้ายหรอกเพราะว่าสุดท้ายไม่มีจริงผมว่านะอันนี้ผมคิดเองนะใครจะคิดกันแล้วแต่ถ้าคนชอบบรรยากาศธรรมชาติหรือว่าชอบ เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมีเขามีป่าแคมปิ้งหรือว่ากางเต็นท์อะไรพวกเนี้ย อืมมันเลิกไม่ได้หรอกแคมป์เนี่ยแต่อยู่ที่ว่าจะจัดครั้งหนึ่งเนี่ยช่วงเดือนไหนหรือปีละครั้งอาจจะเป็นปีละครั้ง รอให้ทุกคนอยากมาแล้วก็ใช้ช่วงเวลาของหน้าหนาวให้คุ้มค่าในนึกออกใช่ไหม หน้าร้อนหน้าฝนมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะแต่ถ้าหนาวเนี่ยคำว่าแคมปิ้งหรือว่า กางเต็นท์หรือว่าการมีกิจกรรมแบบ อะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะเหมาะที่สุด นั่นมันก็คิดว่าน่าจะประมาณว่าปีละครั้งน่าจะดีกว่า